สวัสดีครับผมนายจักรพงศ์สุขสวัสดิ์ครับชื่อเล่นชื่อเจตอยู่ระดับชั้นปวส2ครับ อยู่ที่วิทยาลัยการอาชีพบางปะกงครับ ตั้งแต่ผมจำความได้ครับผมกำพร้าพ่อกำพร้าแม่ครับอยู่กับลุงกับป้าแล้วก็ยายแล้วก็น้องครับ คนทำงานจริงๆคือพูดง่ายลุงเขารับจ้างขับวินอะไรเงี้ยขับวินส่วนป้าเขาก็ ขาหักเขาก็ทำงานรับจ้างนิดๆได้เล็กๆน้อยๆครับ ช่วงนั้นก็ป้ากับลุงผมก็เสียครับแล้วก็เท่ากับเหลือว่าเหลือผมยายน้องผมก็ต้องดูแล2คนครับ เท่ากับผมเป็นเสาหลักของบ้านตอนนั้น
หนูอยู่กับยายแล้วก็น้องชายคนหนึ่งค่ะ คือเงินส่วนใหญ่เราจะได้มาจากคุณยายอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยายก็แบบแก่แล้วทำอะไรไม่ได้ค่ะ ก็จะแบบ เป็นรอเงินผู้สูงอายุของยายอะค่ะ พอถึงประมาณม.2 หนูก็เลยแบบถ้าอยู่อย่างนี้ก็คือน่าจะไม่ได้เรียน หนูก็เลยไปหาทำงานอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีทำเห็ดช่วยป้าค่ะ ไปช่วยป้าทุกอย่างเลยค่ะ หว่านปุ๋ยบ้าง หว่านเชื้อบ้าง ไปขายของอะไรอะค่ะ ก็คือแล้วแต่ หัวหน้างานเขาจะให้ทำ ก็ แบบว่ามันเหนื่อยอะพี่ แบบเห็นคนอื่นเขาแบบมีทุกอย่างพ่อแม่มีให้ทุกอย่างเงี้ย แต่ว่าหนูก็คิดได้แค่ว่าถ้าหนูไม่ทำหนูก็ ไม่ได้เรียนหนูก็ไม่มีเงินมาให้ยาย หนูก็จะไม่มีอนาคต
ตอนนั้นคิดว่าไม่ได้เรียนแล้วครับตอนนั้นเพราะว่าไม่มีทั้งทุนไม่มีทั้งอะไรเลยครับใจคิดนะครับใจคิดว่ามันต้องอยากเรียนต่อครับ เพราะว่าช่วงอยู่ปวชผมคิดว่าเนี่ยขนาดผมอยู่ปวชครับผมว่าผมเรียนช่างอะไรช่างเนี่ย โรงงานอะผมอยากไปสมัครเขายังไม่รับเลยครับแล้วถามหน่อยว่าผมหยุดแค่นี้แล้วผมจะเอาอะไรกินผมจะทำงานที่ไหนผมจะทำงานอะไร
คุณครูที่โรงเรียนนะคะก็แบบว่าถามว่าหนูจะไปเรียนต่อไหน หนูก็แบบว่า หนูคิดไม่ออกค่ะว่า หนูไม่มีตังค์ที่จะไปเรียน หนูมาขอยายเรียนยายก็บอกว่า ยายอยากให้เรียนแต่ว่ายายไม่มีตังค์
ผมว่าการศึกษาเนี่ย มันเป็นเหมือนใบชี้ทางเพื่อให้เราค้นพบตัวเองในอนาคต ความรู้เนี่ยมันติดกับเราไปตลอดชีวิตเลย
หนูคิดว่าถ้าหนูจบชีวิตของตัวเองเท่านี้ค่ะ ความลำบากความยากจนมันก็จะไม่จบเพียงเท่านี้มันก็ยังอยู่ในแบบเดิมๆอะค่ะ ถ้าหากว่าหนูได้เรียนต่ออะค่ะ คุณภาพชีวิตของหนูอนาคตของหนูมันต้องดีกว่านี้
คือตอนนั้นผมว่าท้อกับเพื่อนนะพูดง่ายๆว่าเพื่อนผมก็ไม่มีเงินเรียนผมก็คิดกันแล้วว่าจะไปหางานทำอาจารย์เขาก็เดินมาพอดีอาจารย์เขาก็บอกว่าเอ้ยเอ็งรู้ป่ะเนี่ยเขามันมีทุนจากเนี่ยกสศเนี่ยเดือน7,500ไม่ต้องคืนเงินให้เรียนฟรี
คุณครูเขามาแนะแนวที่โรงเรียนนะคะ ครูที่โรงเรียนเก่าก็เลยว่า เธอน่าจะสมัครโรงเรียนนี้นะ ทุนนี้นะ เพราะว่าเธอจะได้มี เงินเพื่อไปเรียนต่อ หนูก็เลยสมัครค่ะ
ตอนนั้นผมก็เดินเล่นกับเพื่อนครับแต่ว่าอาจารย์ก็ตะโกนมา <laughs> ว่าเออเนี่ยเอ็งได้ทุนแล้วนะเอ็งมาคุยกับข้าสิ มีเงินก้อนนี้มาเหมือนว่าฟ้าเปิดอะไรแบบมันเปิดหมดเลยพี่มันเปิดให้เราทุกอย่าง
ก็วันนั้นก็นั่งเล่นอยู่บ้านกับน้องเนี่ยค่ะ เพื่อนที่ สมัครทุนด้วยกันนะคะ ส่งรายชื่อมา แล้วก็บอกว่า เฮ้ยเนี่ยได้ทุนโกลั่นบ้านเลยค่ะแบบโอ้ยดีใจอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเดินมาหายายก็เลยบอกพูดกับยายว่า เนี่ยได้ทุนแล้วนะ ก็คือบอกยายว่าจะได้ไปอยู่ที่วิไลนะ ไม่ได้อยู่บ้าน ยายก็เลยพูดว่ายายไม่รู้ว่ายายจะอยู่ได้ถึงเมื่อไหร่ เอาอนาคตตัวเองไว้ก่อนอะไรเงี้ยค่ะ
เปลี่ยนชีวิตเลยนะครับทำให้ผมไม่ต้องกังวลในแต่ละเดือนนะครับว่าแบบเงินผมจะพอใช้ไหม
ทุนนี้ทำให้ความเป็นอยู่ของผมดีขึ้น แล้วก็ทำให้ผมมีอิสระภาพในการวางแผนชีวิตของผมมากขึ้น
ต้องเผชิญเรื่องยากสักเท่าไร โอกาสที่ได้รับ
จากที่หนูต้องไปทำงานเสาร์อาทิตย์ ก็คือหนูได้พัก แล้วก็มีหนูส่งมาให้น้องด้วย ไม่ให้ยายด้วย ก็แบบมันช่วยลดค่าใช้จ่ายเยอะเลย
เพื่อสิ่งที่ฝันที่ฉันภูมิใจ
รู้สึกว่าครอบครัวผมอบอุ่นขึ้นจากเข้ามาตอนแรกที่ไม่มีเงินนะพี่ ตั้งแต่ได้ทุนนี้มาผมรู้สึกว่ายายกินเยอะขึ้นยายกินเก่งขึ้นผมก็บริหารเงินเหมือนกันพี่ว่ากลับบ้านมาก็มีงบไม่เท่านี้อยากกินอะไรก็บอกไป
ทำให้โอกาสในการพัฒนาศักยภาพของหนูมันมากยิ่งขึ้นค่ะ หนูได้รับโอกาสมากมายที่ทางวิทยาลัยมอบให้ ทางกสศมอบให้ และที่สำคัญคือหนูได้เล่าเรียนในสาขาวิชาที่หนูชอบ แล้วก็อยากจะทำในด้านนี้ค่ะ
กสศให้ความเป็นอยู่ชีวิตของผมดีขึ้น สอนให้ผมแบบเป็นคนที่ใจกว้าง แบ่งปัน เผยแพร่ แล้วก็วางแผนที่จะช่วยเหลือผู้อื่น ที่ยังด้อยโอกาส
พอไปช่วยเหลือคนอื่นเนี่ยค่ะ เราได้เห็นแบบคนที่เหมือนเราแบบบางคนไม่มีเลย พอเราไปเห็นเราได้มอบ แล้วกลับมามองย้อนที่ตัวเองค่ะ ก็คือเอ้ยเราได้เรายังมีความสุข แล้วเขาได้เขาจะมีความสุขแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รู้สึกว่าเวลาที่เราให้เขาแล้วเขายิ้มรู้สึกว่าหนูก็ถือว่าดีกว่า
คนเราถ้าเกิดท้ออ่ะพี่มันก็หยุดอยู่แค่นั้นอ่ะ
ผมไม่อยากให้ทุกคนทิ้งความฝันนะครับ จะมีหรือไม่มีมันไม่สำคัญครับ มันอยู่ที่ว่าเราจะทำยังไงให้มันไปให้ถึงที่สุดของเราอะครับ
จะเดินไปข้างหน้า เพื่อคนข้างหลัง เพื่อสิ่งที่ฝันที่ฉันภูมิใจ สู่วันพรุ่ง
ถ้าเราท้อถ้าเราถอดใจค่ะ มันก็จะไม่มีคำว่าอนาคตขึ้นมา ถ้าเราท้อแล้วก็จะได้อยู่แบบเดิม ใช้ชีวิตแบบเดิมไปเรื่อยๆ
เราอย่าเพิ่งไปเชื่อในสิ่งที่เราทำไม่ได้ตราบใดที่เรายังไม่ลงมือทำ
ผมว่าโอกาสอะ บางคนเขาไม่ได้มายื่นให้เราหรอกครับ อยู่ที่ว่าเรากล้าไปหาเขาหรือเปล่า ผมอยากให้ทุกคนที่กำลังท้อหรือว่ากำลังถอยนะครับลุกสู้ขึ้นมาเหมือนผมเลยครับ ในเมื่อเราอยากไปถึงที่สุดอะครับ มันก็อยู่ที่ใจเราแล้วว่าเราจะไปยังไงให้มันถึงที่สุดครับ
คุณจะบอกว่าความหวังอ่ะมันไม่มีคือความหวังครับมันมาตลอดโอกาสมันมาตลอดขอให้เราครับสู้ต่อไปอย่าเพิ่งท้อ ผมมีแขนอยู่ข้างเดียวผมยังไม่ยอมแพ้เลยถ้าเกิดคุณยอมแพ้ถือว่าคุณอ่อนแอกว่าผมครับ